สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับในช่วงนี้เนี่ยเราก็จะอยู่กันกับเกม BoomZ กันไปยาวๆเลยนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับข้อมูลค่าสถานะแล้วก็ค่า status พื้นฐาน ก่อนที่ตัวเกมจะเปิดให้บริการประมาณกลางเดือนนี้นะครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยก็ห่างหายจากการเล่นเกม BoomZ มา 10 กว่าปีแล้วนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไป ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำผมได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ถือซะว่าเรามาแลกเปลี่ยนความรู้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเริ่มกันที่ค่าสถานะแรกกันเลยแล้วกันนะครับ นั่นก็คือค่า EXP นะครับผมสำหรับตรงส่วนนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเนาะเป็นแถบค่าประสบการณ์ของตัวละครนะครับ เมื่อเราเนี่ยเก็บครบ 100% ตัวละครของเราก็จะอัพเพิ่มขึ้นมา1เลเวลนั่นเองนะ ตอนนี้หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยเนาะว่าผมจะมาแนะนำทำไมนะครับตรงส่วน EXP เพราะว่าใครๆก็รู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมมาแนะนำตรงส่วนนี้ก็เพราะว่ามันจะมีรายละเอียดเชื่อมโยงกับสถานะถัดไปนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ มาต่อกันที่สถานะถัดไปนะครับ นั่นก็คือค่า Energy หรือว่าค่าพลังงานของตัวละครนั่นเองนะครับ ก็เป็นแถบสีม่วงๆอะนะ สำหรับค่าพลังงานตรงส่วนนี้นะครับ ผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะมีเท่ากันอยู่ที่ 200 หน่วยนะครับผม ซึ่งเวลาที่เราเนี่ยไปลงเล่น arena หรือว่าไปลง dungeon ต่างๆ เราจะต้องใช้พลังงานตรงส่วนนี้นะครับ เพื่อใช้ในการเข้าเล่นนะ ซึ่งจำนวนในการใช้เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ และพลังงานตรงส่วนนี้เนี่ยเรานะครับจะสามารถรับได้ฟรีจากกิจกรรมตามช่วงเวลาของแต่ละวันด้วยนะครับผม ซึ่งใน 1 วันเนี่ยเราสามารถรับฟรีได้ 3 ครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะได้รับมา 20 พลังงานนะครับ และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยลืมเข้ามากดรับ ก็สามารถใช้โดนัทสีเขียวเพื่อทำการกู้คืนพลังงานได้ด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับกดไปที่คำว่ากู้คืนเนาะจะมีให้เลือกระหว่างใช้โดนัทสีส้มนะครับกับโดนัทสีเขียว ถ้าเราจะประหยัดเนี่ยเราก็ใช้โดนัทสีเขียวกดกู้คืนพลังงานมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับรู้สึกว่าพลังงานเท่านี้เนี่ยมันยังไม่เพียงพอสำหรับการใช้งานเนาะก็ยังสามารถซื้อเพิ่มได้อีกด้วยนะครับผม ซึ่งในการซื้อพลังงานเพิ่มแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องใช้โดนัทสีส้มในการซื้อนะครับผม เมื่อเราซื้อแล้วเนี่ยเราจะได้รับพลังงานมาทั้งหมดครั้งละ 50 หน่วย และเราเนี่ยสามารถซื้อได้แค่วันละ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับผม หลายๆคนนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็อาจจะสงสัยแล้วนะว่า ถ้าเกิดว่าพลังงานเราหมดเนี่ยเราจะสามารถเข้าเล่นได้หรือเปล่านะครับ ผมบอกเลยนะว่าเราเนี่ยสามารถเข้าเล่นได้ตามปกติเลยนะครับ ไม่ว่าจะเอาไปลง arena หรือว่าจะเอาไปลง dungeon ต่างๆเนาะเพียงแต่ว่าหลังจากที่เราเล่นจบในโหมดต่างๆ แล้วเนี่ยเรานะครับจะไม่ได้รับ EXP และเราเนี่ยจะไม่ได้รับของรางวัลจากการเปิดป้ายเนาะ หรือพูดได้ง่ายก็คือเราเนี่ยจะถูกระบบเกมบังคับเอาไว้นะครับ ไม่ว่าเราเนี่ยจะไปเปิดป้ายแผ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ เราจะได้รับเป็นแค่เหรียญทองในเกมเท่านั้นนะ ซึ่งก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ 5 เหรียญ10 เหรียญเท่านั้นเอง นั่นหมายความว่าถ้าเกิดพลังงานของเราหมดเนี่ย เราจะไม่ได้รับของรางวัลอะไรเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าแบบนี้มันก็ดีนะ เพราะว่าจะทำให้ผู้เล่นที่มีเวลาเล่นเยอะๆเนี่ยมีเลเวลไม่ทิ้งห่างกับผู้เล่นที่มีเวลาน้อยมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเกมนี้ก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วเนาะ ยิ่งเลเวลตัวละครเยอะเนี่ยเลือดของเราก็เยอะตามไปด้วยทำให้เสียเปรียบเวลาลงไปเล่นใน arena นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันที่ค่า status ต่างๆ ภายในเกมนี้กันบ้างดีกว่าเนาะว่ามันมีอะไรบ้าง และแต่ละ status เนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรนะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มกันที่ค่า status แรกเลยนะครับ นั่นก็คือค่า Attack หรือว่าค่าพลังโจมตีนั่นเองนะ สำหรับ status ตรงส่วนนี้เนี่ยก็แปลได้ตรงตัวเลยนะครับ นั่นก็คือความแรงในการโจมตีของตัวละครของเรานั่นเองนะครับผม ยิ่งเราเนี่ยมีค่า Attack เยอะๆ เราก็ยิงได้แรงขึ้นตามไปด้วยนะครับ และเพราะเหตุนี้นะครับผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยจึงเน้นไปที่ status นี้กันเป็นหลักนะครับผม และอาวุธนะครับที่มีค่าพลัง Attack มากที่สุดเนี่ยนั่นก็คืออาวุธไดนาไมต์หรือว่าอาวุธระเบิดนั่นเองนะครับผม ซึ่งเจ้าอาวุธก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าค่า Attack เนี่ยมันจะสูงกว่าค่า status อื่นๆนะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ status ที่2เนาะ นั่นก็คือค่า Defense หรือว่าค่าพลังป้องกันนั่นเองนะครับ สำหรับ status ตรงส่วนนี้เนี่ยถ้าเรามีเยอะนะครับ ก็จะช่วยทำให้ตัวละครของเราโดนตีได้เบาลงนะทำให้เราเนี่ยสามารถยื้อชีวิตได้นานขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง status ที่มีความจำเป็นมากๆเลยนะครับผม ยิ่งมีเยอะก็ยิ่งดี และอาวุธนะครับที่มีค่าพลัง defense เยอะมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นอาวุธปืนใหญ่หรือว่าอาวุธปืนครกนั่นเองนะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ status ที่ 3 เลยนะครับผมสำหรับ status ที่ 3 นะครับ นั่นก็คือค่า agility หรือว่าค่าความว่องไวนั่นเองนะครับ สำหรับ status ตรงส่วนนี้เนี่ยถ้าใครมีเยอะๆนะครับ บอกได้เลยว่าสามารถปั่นหัวฝั่งตรงข้ามได้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ายิ่งเรามีค่าความว่องไวห่างกับผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเยอะๆเนี่ยจะทำให้เรามีโอกาสได้โจมตี 2 turn ติดๆกันได้ง่ายขึ้นนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ค่าความว่องไวเนี่ยมันก็ยังส่งผลกับค่า stamina ด้วยนะครับผม นอกจากนี้นะครับในการเล่นแต่ละโหมด ผู้เล่นที่มีค่าความว่องไวหรือค่า Agility เยอะที่สุดเนี่ยจะได้เริ่มเล่นเป็นคนแรกก่อนเสมอนะครับ ไม่ว่าจะในโหมด Arena หรือว่าโหมดลง dungeon ต่างๆนะครับผม และสำหรับอาวุธนะครับที่มีค่า Agility หรือว่าค่าความว่องไวมากที่สุดเนี่ยนั่นก็คืออาวุธดาวกระจายนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ เรามาต่อกันที่ status ที่ 4 กันเลยเนาะสำหรับ status ที่ 4 นั่นก็คือค่า luck นะครับ หรือว่าอัตราเพิ่มโอกาสในการโจมตีแล้วจะติด critical นั่นเองนะครับผม และสำหรับ status ตรงส่วนนี้นะครับ ถ้าใครมีเยอะๆเนี่ย บอกได้เลยนะว่า cri แทบทุกดอกเลยนะครับ damage สีแดงเนี่ยขึ้นกันแบบรัวๆแน่นอน ที่สำคัญนะครับยังแรงด้วยนะครับผม บอกเลยนะครับว่าอัตรา cri เนี่ยสามารถพลิกสถานการณ์ได้นับไม่ถ้วนแล้วนะครับ และอาวุธนะครับที่มีค่าพลัง luck มากที่สุดเนี่ยก็คืออาวุธปืนไฟฟ้านั่นเองนะครับผม เห็นไหมครับว่าค่า luck เนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะ สรุปเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ status ทั้ง 4 แบบเนี่ยผมก็ไม่สามารถบอกได้นะครับว่า status อันไหนเนี่ยมันดีที่สุดหรือว่า status ไหนมันดีกว่ากันเนาะเพราะว่าแต่ละ status เนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบอะไรและเลือกใช้อาวุธแบบไหนมากกว่าเนาะแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็แนะนำนะว่าเราเนี่ยควรจะทำให้ค่า status ทั้ง 4 แบบเนี่ยเยอะได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาต่อกันอีกสักหน่อยแล้วกันนะ นั่นก็คือค่า HP นะครับผมสำหรับตรงส่วนนี้เนี่ยก็แปลได้ตรงๆตัวเลยนะ นั่นก็คือค่าพลังชีวิตของตัวละครเรานั่นเองเนาะ ซึ่งค่าพลังชีวิตของเกมนี้นะครับ จะได้มาจากอุปกรณ์สวมใส่ที่เป็นสร้อยนะครับผมก็คือชิ้นนี้นั่นเองนะ เห็นไหมชิ้นนี้เนี่ยมันจะเพิ่มค่าพลังชีวิตมาให้เรา 800 หน่วยเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีสร้อยระดับอื่นๆเนาะที่เพิ่มเลือดมากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะครับผม และค่าพลังชีวิตเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นให้เรื่อยๆนะครับ ทุกครั้งที่เลเวลตัวละครของเราเพิ่มขึ้นนะครับผม บอกเลยนะครับ ยิ่งใครเนี่ยมีเลเวลตัวละครเยอะยิ่งได้เปรียบตรงส่วนนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าเวลาที่เราไปลง arena เนี่ย ถ้าเราเนี่ยมีเลือด 5,000 นะครับ แล้วไปสู้กับผู้เล่นที่มีเลือด 3,000 เนี่ย ยังไงโอกาสชนะของเราก็มีมากกว่าแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับ เราไปดูกันที่ค่าต่อไปดีกว่า นั่นก็คือค่า DMG หรือว่าค่า damage นั่นเองเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ตอนที่ผมเล่นสมัยก่อนนะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะเขียนว่าเป็นค่าสถานะทำร้ายหรือทำลายเนี่ยแหละนะ ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน รู้แค่ว่ายิ่งเรามีค่าสถานะนี้เยอะๆเนี่ย ยิ่งทำให้เราโจมตีได้แรงขึ้นนะครับ และค่าสถานะนี้นะครับผมเราเนี่ยจะสามารถหาได้จากอาวุธที่เราใช้งานเท่านั้นนะครับ และอาวุธแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีค่าสถานะตรงนี้ที่ไม่เท่ากันด้วยนะ บางอาวุธก็ 200 บางอาวุธก็ 220 นะครับ แต่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ 247 นะ จะอยู่ในอาวุธที่เป็นระดับสีม่วงแล้วก็ระดับสีส้มนะครับผม และถ้าเราเนี่ยสังเกตดูข้างๆนะครับ เห็นไหมว่ามันจะมีวงเล็บอยู่ที่เป็นตัวอักษรสีเขียวนะครับผม ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยเราจะได้เพิ่มมาจากการตีบวกอาวุธนั่นเองนะครับ ยิ่งเราเนี่ยตีบวกอาวุธได้เยอะนะครับผม ค่าสถานะนี้เนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วยนะ และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องบวกอาวุธกันให้ได้ระดับสูงๆนั่นเองนะ แต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ายิ่งเราบวกสูงขึ้นเนี่ยเราก็ยิ่งหมดเงินเยอะขึ้นนะครับผม เพราะว่าอัตราสำเร็จในเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโหดทีเดียวนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ค่าสถานะต่อไปดีกว่า นั่นก็คือค่า armor เนาะหรือว่าค่าเกราะนั่นเองนะครับ สำหรับค่าสถานะนี้เนี่ยจะแสดงผลคล้ายๆกับค่า defense เลยนะ พูดง่ายๆเลยก็คือยิ่งถ้าเรามีเยอะเนี่ยตัวละครของเราก็ยิ่งถึกขึ้นตายยากขึ้นนั่นเองนะครับ และสำหรับค่าเกราะนะครับ เราเนี่ยจะสามารถหาได้จาก 2 ส่วนเท่านั้นเนาะก็จะเป็นส่วนสวมใส่ที่เป็นส่วนหัวนะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนสวมใส่ตรงส่วนเสื้อผ้าเนาะ และก็เช่นเดียวกับอาวุธเลยนะครับผมยิ่งเราเนี่ยทำการตีบวกเยอะ ค่าเกราะที่เราจะได้มาเนี่ยมันก็เยอะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะครับ ก็สังเกตได้จากวงเล็บสีเขียวด้านหลังคำว่าเกราะได้เลยนะครับผม เอาละครับและแล้วเนี่ยเราก็มาถึงค่าสถานะสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือค่า stamina นะครับผมหรือว่าค่าความเหนื่อยของตัวละครนะครับ สำหรับค่าสถานะนี้เนี่ยจะทำให้ตัวละครของเราเดินได้ไกลขึ้น จะเรียกว่าเดินก็ไม่ได้เนาะต้องเรียกว่าคลานแล้วกันนะครับ และนอกจากที่จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยคลานได้ไกลขึ้นแล้วนะครับ ก็ยังทำให้เราสามารถกดไอเทมใช้งานต่างๆ ได้เยอะขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเนาะปกติเนี่ยเราจะกดไอเทมคูณ 2 กับไอเทม 50% ได้แค่ครั้งเดียวนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีค่าความเหนื่อยเยอะขึ้นนะครับ เราจะกดได้มากขึ้น เช่น กดคูณ 2 ไปแล้วนะครับ เราก็ยังสามารถกด 50% ได้อีก 2 ครั้งเนาะรวมกันเป็น 100% เลยนะทำให้เราเนี่ยสามารถทำ damage ได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นเนาะ และสำหรับค่าความเหนื่อยตรงส่วนนี้นะครับ มันก็จะไปเชื่อมโยงกับค่า agility หรือว่าค่าความว่องไวเนาะ ยิ่งเราเนี่ยมีค่าความว่องไวเยอะนะครับ มันก็จะส่งผลให้เราเนี่ยมีค่าความเหนื่อยเยอะขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ และนี่ก็เป็นแค่เพียงค่าสถานะแล้วก็ค่า status พื้นฐานของเกมนี้ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าข้อมูลของผมเนี่ยถูกต้อง 100% หรือเปล่านะ แต่ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะตามนี้แหละนะครับ และถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรที่ผมอธิบายผิดพลาดไปเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งทุกคนที่รับชมเนี่ยสามารถคอมเมนต์แนะนำผมเข้ามาได้เลยนะ อย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้นคลิปเนาะว่า ถือซะว่าเราเนี่ยมาแลกเปลี่ยนความรู้แล้วกันนะครับ และถ้าใครนะครับไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม